สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับแฟนเพจนิสสัน Almera ป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับผมธนวัฒน์จัดให้นะครับผมวันนี้มาจัดให้อีกหนึ่งคันอีกแล้วนะครับกับเจ้า Nissan Note ตัว E สีแดงคันนี้นะครับแบบสีแบบร้อนแรงมากแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมกับทีมงานเนี่ยก็คือน้องเปียนะครับก็คือคนที่ถือกล้องอยู่เนี่ยแหละฮะก็เดี๋ยวเราจะนำรถคันนี้เนี่ยไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้ากันแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันด้วยว่าเจ้า Nissan Note ตัว E คันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปถามคุณลูกค้ากันนะตอนที่ไปถึงบ้านลูกค้าเลยเพราะคันนี้เดี๋ยวจะนำไปส่งให้กับคุณลูกค้าถึงบ้านนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนเราจะไปส่งให้ถึงบ้านคุณถึงที่อ่าแล้วเราก็ไปถามโปรด้วยว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับผมอ่าโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปบ้านลูกค้ากันเลยครับเดี๋ยวนำรถคันนี้ไปส่งกันครับผมไปครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับแฟนเพจนิสสัน Almera ป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับผมวันนี้ผมธนวัฒน์จัดให้นะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิผมนำเจ้า Boeing เจ็ดสี่เจ็ด มาส่งให้กับคุณลูกค้าอยู่ที่สนามบินเอ้ยไม่ใช่ฮะเป็น Nissan Note สีแดงคันนี้นะครับไม่ใช่เครื่องบินนะเอารถเจ้า Nissan Note สีแดงตัว E คันนี้นะครับมาส่งให้กับคุณลูกค้าอยู่ที่นี่เลยต้องบอกว่าวันนี้สวยสวยไหมครับน้องเฟีย
สวยมาก
สวยนะสีแดงสีแดงสวยนะแล้วก็เหลือคันเดียวแบบแย่งกันแบบอุตลุดเลย
สวย <laughs>
<laughs> ก็วันนี้มาส่งมอบให้กับคุณลูกค้าถึงที่แล้ว แล้วก็วันนี้เดินทางออกจากโชว์รูมมาก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเพราะว่ารถติดนิดนึงก็ วันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่ใช้โปรอะไร ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปถามกับคุณลูกค้ากันนะครับว่าใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่เราจบตามโปรหรือเปล่านะครับผมมาโอเคเลยวันนี้ผมไม่รู้หรอกว่าคนไหนเป็นคนเป็นลูกค้านะเยอะ <laughs> วันนี้เยอะมากไม่รู้ว่าคนไหนเป็นเจ้าของรถตัวจริง <laughs> นี่ครับครับผมสวัสดีครับพี่ครับผมสวัสดีครับอันนี้พี่พี่สมเกียรติใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือเจ้าของรถอันนี้คือเป็นคนใช้รถครับอย่ามายืนตรงนี้ดีกว่าให้ให้
เฮ้ยหนีกล้องแล้วหนีกล้อง
ให้ เอฟ ซี เขาได้เห็นรถหน่อยมามาตรงนี้เลยพี่ <laughs> อ่าเป็นไงครับเป็นไงครับพี่สีแดงไงเป็นคนเลือก
ภรรยา
ภรรยาอ่า <laughs> สีแดงคันนี้โน้ตโน้ต E จริงๆครอบครัวนี้รู้สึกว่าแนะนำกันมาก็ใช้ใช้โน้ตเหมือนกันแล้วก็สีแดงเหมือนกันด้วย
ใช่ใช่พี่
แล้วก็บ้านนี้บอกว่าใช้
คันนั้น
ใช้นิสสันนู่นครับ
หน้าคันนั้นครับ
นาวาร่าอ่าเห็นไหม
ถูกโฉลกสีแดงครับ
บ้านนี้ต้องบอกเลยว่าใช้นาวาร่า
ครอบครัวนิสสัน
อ่า
ของนิสสันครับ
เดี๋ยวนะคันนั้นรถนี่เป็นชื่อ
ต้องมีคันต่อไป
ชื่อพี่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อชื่อพี่อ๋อเดี๋ยวผมขอสำเนาเล่มกลับไปด้วยนะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ผมก็ได้
อ๋ออ๋อรถชื่อเจ้าของรถเลยใช่ไหมนี่
อ่าใช่ อ๋อ
คุณแม่
คนนี้อ๋อโอเคงั้นงั้นไม่ต้องแล้ว
คุณ <laughs> คุณแม่คุณแม่เป็นเจ้าของรถ
คิดว่าจะได้ค่าขนมเพิ่มสักหน่อยอดเลย
<laughs> คุณแม่ครับเป็นคุณแม่
เนี่ยฮะวันนี้การส่งมอบก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ไม่ได้มาส่งมอบ Boeing เจ็ดสี่เจ็ดนะมาส่ง Nissan Note เดี๋ยวนะวันที่ไฟแนนซ์ผมมาทำสัญญา ก็โทรไปปุ๊บเขาก็มาหาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เขาเก็บเงินจองอะไรไหมพี่วันนั้นมาทำสัญญาเก็บค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ยังเลยครับ
อย่างเนาะก็คือไฟแนนซ์ผ่านผมโทรบอกพี่เขาให้โอนเงินจองเข้าไปอ่าเนี่ยฮะคือ
ใช่ครับผม ครับผม
solution ของผมก็คือสโลแกนไม่ใช่ solution ก็คือ ไม่เก็บเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านแล้วค่อยโอนจองเข้ามา หนึ่งพัน บาทเพื่อล็อกรถแล้วมาทำการแต่งตั้งอ่าติดตั้งอุปกรณ์ ถามนิดนึงวันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่พี่บอกไปเลย
ใช่
ใช้เงินออกรถกี่บาท จักบาทวันนี้ใช้เงินออกรถจักบาท
เท่าไหร่แปดพัน ใช่ไหมแปดพัน
แปดพันบาท
เนาะแปดพัน แปด
คุณลูกค้างง ที่ที่งงนี่คือทำไมมันใช้เงินออกรถน้อย
น้อยใช่
อ่าจริงๆรถคันนี้นี่คืออยู่ที่เท่าไหร่นะน้องเปียหกแสน
อันนี้ห้าแสนสามเป็นตัวใหม่ปีสองพันยี่สิบ
อ่าห้าแสนสาม ห้าแสนสามหมื่นก็คือเป็นตัวใหม่ เอ็ม อาร์ ยี่สิบ ปกติถ้าตัวเก่ามันจะเป็นห้าสองเก้าอ่าจริงๆก็เพิ่มมาแค่คันเดียว
ครับผม
ใช้เงินออกรถ แปดพัน จริงๆโปรมันก็ฟรีดาวน์นั่นแหละแต่ว่าของพี่ก็คือติดปัญหาตรงที่คนซื้ออายุน้อยไอ้
ครับผม
รายได้น้อยไปนิดนึงก็เลยปรับดาวมานิดหน่อยก็วันนี้ใช้เงินออกรถเรียบร้อยแล้วฮะเป็นไงพี่
ครับผม สวย
ถูกใจไหม
ถูกใจครับผม
สวยเนาะ
ครับผม
ได้ข่าวว่ายังยังขับไม่ได้
ยังไม่เก่งครับคือ
ขับแต่เกียร์ธรรมดา
อ่าขับเป็นแต่ว่าคือเราล้างไปนานครับ
อ๋อเราล้าง
ไม่ไม่ได้ขับไปนานไม่ได้ประมาณ
อ่าฮะครับ
ห้าปีไม่ได้ขับรถ
ห้าปีนะ
<laughs> ไม่ได้ขับรถเพราะว่ารถคันนั้นที่ออกมาก็จะเป็นลูก
อ่าฮะ อ่า
เป็นคนใช้
แต่แต่นาวาร่านี่ขับไหมได้ขับไหมพี่
ไม่ได้ขับเหมือนกัน
ไม่ได้ขับเลย
แต่ลูก
เอาง่ายๆ
ลูกเป็นคนใช้
ก็คือรถยนต์ไม่ได้จับเลยมาห้าปีแล้ว
ใช่เลยครับผม
วันนี้จะเป็นวันแรก
ใช่ครับผม
เอาละวะ ได้ได้อยู่ได้อยู่มันไม่ยากเมื่อกี้อธิบายการใช้ไปแล้วง่ายง่ายสบายสบายนี่ฮะออกรถกับผมแบบฮาๆกันแบบนี้นะครับจริงๆแบบสบายสบายใช้เงินออกรถก็น้อยด้วยจริงๆก็มีโปรโมชั่นหลายตัวด้วยนะอย่าง Almera ตอนนี้ก็ใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่น้องเฟียนหมื่นเก้าถูกไหมครับหมื่นเก้าแบบเดิมๆถ้าติดตั้งสเกิร์ตรอบคันก็สองหมื่นเก้าแต่วันนี้เราพูดถึง Nissan Note กันก่อนเนาะก็ยังมีอีกหลายคันอีกหลายสีด้วยก็โปรโมชั่นเนี่ยก็คือใช้เงินออกรถอยู่ที่ เก้าพัน ถ้าจะติดตั้งสเกิร์ตรอบคันเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่า โอเคครับพี่วันนี้ก็ผมขอบคุณพี่สมเกียรติมากๆเลยที่ให้เกียรติผมแล้วก็ทีมงานของผมนะครับแล้วก็ให้เกียรติกับนิสสันเอลิสมอเตอร์สาขาแจ้งวัฒนะด้วยวันนี้ผมก็ขอให้รถคันนี้นำแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมานะครับผมขอบคุณครับขอให้รวยๆครับผมอ่าครับผมส่วนลูกค้าคนไหนหรือว่า
ขอบ ครับผม
เอฟ ซี ของธนวัฒน์จัดให้นะครับอยากได้รถสวยๆหล่อๆแบบนี้ก่อนปีใหม่ก็บอกเลยไม่ทันแล้วปีหน้าค่อยเอาแล้วกัน ไม่ทันแล้วครับมาตอนนี้ไม่ทันครับ ปีหน้าเดี๋ยวว่ากันปีหน้าเดี๋ยวจัดแคมเปญเด็ดๆดีๆให้เลยฮะเดี๋ยวปีหน้าเจอกันนะครับนะครับ
อืม
โอเคฮะเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนคิดถึงนิสสันคิดถึงธนวัฒน์จัดให้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อืม
ค่ะสวัสดีค่
ผม
เอาเอาคัน
ะ
<laughs>